โอ้โห
อะไรอะ
เมียว
แมว
โอ้โห
แมวป่าแมว
ข้ามข้าม
ข้าม
อะไรวะ
ข้ามวะ
ข้าม
ข้าม
เฮีย อะไรวะ
ข้าม
อ่ะ
อะไรล่ะ
ได้ทองจืดๆอะไรได้ทอง
กิ้งก่าได้ทองไอ้ยกิ้งก่า
เออ
อารมณ์
เอออะไรวิ่งแข่งกับเต่า
ก็ได้
อ่า ที่ถูกกล่าวหาว่าความจำสั้น
ปลาทอง
เออ เป็นสัตว์ปีก
นก
แล้วก็
นกเขาแมว นกเฮมิเบิร์ด
ข้ามผ่าน กระต่ายแล้วก็
เต่า
คล้ายๆกระต่าย
คล้ายๆกระต่าย
เรียบร้อย
โอ้โห
อธิบายช่วงต้นเกมหน่อยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับคุณมุก
ไม่คือมันเป็นชื่อสัตว์แล้วก็เป็นพันธุ์มันมีพันธุ์ของมัน
จำได้ไหมพันเลย
ไม่รู้จักอะไรแมวเบงกอลคืออะไรวะ
เออ เออข้ามข้ามก่อน
โอ้โหสมาธิ
เออ อยู่ไม่เหนือ ตืดๆเหนือเอ้ยตืด
อเมริกาใต้
เออเป็น
แอฟริกาใต้
คล้ายๆคนจีนนะคะคนจีนแต่ไม่ใช่คนจีนไม่ใช่คนญี่ปุ่นด้วย
ฮ่องกง
ไม่ใช่
ไต้หวัน อะไรวะ
เออข้ามข้ามข้ามได้
กลัวทุกประเทศ
แบบ เนี่ย
เบลเยียม
เออ มี เออเป็น ข้าว ข้าว
โอ้โห
เออบองชุแบบ มีหอยเฟลหอยเฟล
ฝรั่งเศส
ไปข้ามไอ้ยถูกถูก เออมี เออวัวที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า
อะไรวะ
มอมอแบบ
อะไรวะ
กินมีสามพยางค์คำท้ายคือเด็กเด็กอันเนี้ย
อะไรวะ
ข้าม
เด็กอะไรวะ
ไป ไม่ได้แล้วเออ ที่พ่ออยู่อ่ะ
หมดเวลา
ไม่ใช่
หมดเวลา เดี๋ยวนี้อะไร
เบลเยียม
กูชอบมากอันนี้อะไร ไม่ใช่เหรอวะ
ไอ้นมนมมันคือประเทศอะไรวะน้องเบน
โคลัมเบีย
โคลัมเบีย
อ๋อ
ที่เราแดกกันนะเป็นสุดท้ายที่เราแดกกัน เบียร์
รวมกัน2เกมได้5คะแนนครับ
เย้
ลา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 